หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ เรื่อง การทำข้อมูลให้เป็นภาพ และการสื่อสารด้วยข้อมูล มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย การสื่อสารข้อมูล กระบวนการถ่ายโอน หรือแลกเปลี่ยนข้อมูลกันระหว่างผู้ส่งและผู้รับ โดยผ่านช่องทางสื่อสาร เช่น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือคอมพิวเตอร์ ที่เป็นตัวกลางในการส่งข้อมูล เพื่อให้ผู้ส่งและผู้รับเกิดความเข้าใจซึ่งกันและกัน การทำข้อมูลให้เป็นภาพ ข้อมูลที่รวบรวมได้นั้น ส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปแบบของตารางที่ประกอบไปด้วย ตัวอักษร ตัวเลข แม้ว่าข้อมูลนั้นสามารถตอบข้อสงสัยได้ หรือนำเสนอที่เราสนใจได้ แต่ยังยากต่อการทำความเข้าใจ หรือเป็นอุปสรรคในการสื่อสารให้เข้าใจตรงกัน ดังนั้น การนำเสนอข้อมูลด้วยภาพ สามารถช่วยตอบคำถาม หรือเสนอประเด็นต่างๆ ได้รวดเร็วและชัดเจนมากขึ้น การนำเสนอข้อมูลด้วยภาพ มีรูปแบบการนำเสนอดังต่อไปนี้ แผนภูมิรูปวงกลม แผนภูมิโดนัท แผนภูมิแท่ง กราฟเส้น แผนภาพการกระจาย การเลือกใช้แผนภาพ การเลือกใช้แผนภาพใด ไม่ว่าจะเป็น แผนภูมิรูปวงกลม แผนภูมิแท่ง กราฟเส้น และแผนภาพการกระจาย ขึ้นอยู่กับข้อมูลและจุดประสงค์ของการนำเสนอ ซึ่งสามารถสรุปวิธีการใช้งานที่เหมาะสมสำหรับแผนภาพแต่ละชนิดได้ ดังนี้ แผนภูมิรูปวงกลม แสดงสัดส่วนของข้อมูลที่มีจำนวนกลุ่มไม่มากนัก แผนภูมิแท่ง เปรียบเทียบปริมาณข้อมูลแต่ละรายการ กราฟเส้น แสดงการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลที่มีความต่อเนื่อง แผนภาพการกระจาย แสดงความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลสองชุด การทำข้อมูลให้เป็นภาพอย่างเหมาะสม หนึ่ง การสร้างความโดดเด่น
เพื่อให้ผู้รับสารมุ่งตรงไปยังข้อมูลที่ต้องการสื่อสารได้อย่างรวดเร็ว เช่น การใช้สี และ ความเข้มทำให้ผู้รับสารสามารถหาเลขสามจากรูปภาพได้เร็วขึ้น
สอง การจัดกลุ่ม
เพื่อแสดงการแบ่งกลุ่มของข้อมูล ตัวอย่าง การแสดงข้อมูลการจัดกลุ่มจังหวัดตามภาคโดยใช้สีต่างกัน และแสดงข้อมูลเมืองหลัก ข้อมูลเมืองรอง ในแต่ละภาคด้วยความเข้มของสีที่ต่างกัน โดยเมืองหลักใช้สีจางกว่าเมืองรอง เพราะแผนภาพนี้ใช้เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการสนับสนุนการท่องเที่ยวเมืองรอง
สาม การบ่งปริมาณ คือ การแสดงข้อมูลในเชิงปริมาณอย่างชัดเจน จากการใช้ขนาด ความเข้ม ความอ่อนของสี เช่น การใช้ขนาดหรือการใช้สีเข้ม สีอ่อน เพื่อบ่งบอกปริมาณที่แตกต่างกัน สี่ การแสดงลำดับ คือ การเรียงลำดับจากน้อยไปมาก หรือจากมากไปน้อย การเล่าเรื่องราวจากข้อมูล การนำเสนอเนื้อหาให้ประสบความสำเร็จ อาจใช้วิธีการนำเสนอสี่รูปแบบดังนี้ หนึ่ง แบบตู้กดน้ำ เปรียบเสมือนการพูดคุยในขณะกดน้ำ มีเวลาในการสนทนาเพียงช่วงสั้นๆ ให้เหลือแต่ใจความสำคัญ และอธิบายสื่อสารด้วยภาพ เช่น การทำข้อมูลให้เป็นภาพ กราฟ แผนภูมิ สอง แบบร้านกาแฟ เปรียบเสมือนการพูดคุยกันในร้านกาแฟ มีเวลาในการสนทนามากขึ้น เล่าเรื่องราวระหว่างกัน เนื้อหาที่นำเสนอมีความยาว หรือมีรายละเอียดมาก จะต้องเล่าเรื่องราวของตนเองให้อยู่ในความสนใจของผู้ฟัง สาม แบบห้องสมุด เปรียบเสมือนการเข้าศึกษาเนื้อหาในห้องสมุด ที่มีเอกสาร ตำราวิชา งานวิจัย ที่ต้องค้นคว้าเชิงลึกในสิ่งที่ตนเองสนใจ จึงเป็นการนำเสนอเนื้อหาให้ผู้อ่านมีปฏิสัมพันธ์กับเนื้อหา และอยากศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม เพื่อให้เข้าใจเนื้อหาเชิงลึกมากขึ้น สี่ แบบห้องทดลอง เปรียบเสมือนการทดลอง และลงมือปฏิบัติการในห้องทดลอง ที่ได้รับประสบการณ์จากการลงมือปฏิบัติจริง จึงต้องให้ผู้อ่านมีปฏิสัมพันธ์กับเนื้อหา และสามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แบ่งปันสิ่งที่ตนเองทราบให้ผู้อื่นทราบด้วย ข้อควรระวังในการนำเสนอข้อมูล คือ การใช้ตัวแปรในการมองเห็นผลลัพธ์ของข้อมูล จะต้องระวังไม่ให้ตัวแปรที่ใช้ แสดงผลด้านอื่นที่ไม่ได้ตั้งใจปรากฏออกมา เพราะจะทำให้ผู้รับสารตีความผิด หรือเข้าใจความหมายไม่ตรงกับข้อมูลที่ต้องการสื่อสาร